สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับเจอกันที่หน้าบ้านครับวันนี้พามาดูดอกไม้สวยครับนี่ครับอันนี้คือดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบสวยไหมครับอันนี้ดอกกุหลาบนะครับ นี่เลยดอกก็สวยครับอันนี้เริ่มจะ เริ่มจะ หล่นแล้วนะครับนี่ สวยๆนะครับวันนี้พามาดูดอกกุหลาบสวยๆนะครับหน้าบ้านนะครับ นะครับสวยไหมครับอันนี้ดอกกุหลาบนะครับนี่สวยๆดอกสีแดงครับแดงมากๆเลย นะครับ นี่ครับวันนี้เราได้ไปซื้อดอกไม้มานะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นดอกกุหลาบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับซื้อมานี่สามต้นอันนี้สามต้นร้อยต้นละสามสิบห้านะครับสามต้นร้อย นะครับนี่ ไม่รู้ว่าเป็นสีไหนน่าจะเป็นสีแดงครับนี่ นี่ดอกตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงกับสี อันนี้สีอะไรสีชมพูหรือเปล่าครับน่าสีชมพูนะครับ ครับแล้วก็มีเนี่ยนี่ดูจากนี้ครับไก่เลยดูใกล้ดูไปครับเห็นไหมครับ นี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าดอกกุหลาบเลื้อยครับนี่ครับ มันจะเลื้อยออกมาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับมันจะเลื้อยออกมามีดอกแบบนี้ติดกันแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะแพงหน่อย ต้นนี้ครับต้นนี้สามต้นร้อยนะครับต้นนี้สามต้นสองร้อยนะครับ สวยๆนะครับ นี่เขาทำมาแบบนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ซื้อมาแบบนี้ครับเขาก็จะมีให้มีไม้ทำไม้แบบนี้ให้ <laughs> ตรงนี้ครับเป็นเหมือน หลังคาครับเพื่อให้มันเลื้อยขึ้นมาครับ ให้เลื้อยขึ้นมาอ้าวมาแล้วเคโลเคโล เคโล โอ้ยอุ้ยนี่เห็นไหม อ่ะนี่ครับเห็นไหมสวยๆครับแต่ดอกเล็กหน่อยครับ สวยๆนะครับนี่ นี่นะครับนี่กำลังขุดนะครับ เดี๋ยวจะปลูกต้นกุหลาบครับตรงรั้วนะครับรั้วหน้าบ้าน นี่ครับ อ่ากำลังขุดครับ เนี่ย เนี่ยกำลังขุดอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับหน้าบ้านครับ กำลังขุด
ปิดเสียงเลยดีกว่า
<laughs> นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่กำลังขุดอยู่ เนี่ยอยู่ตรงหน้าศาลพระภูมิครับหน้าบ้าน อันนี้ต้นไม้นี่ก็มีครับอันนี้เรียกดอกอะไรครับ
จำปีมั้ง
นี่ดอกจำปีครับดอกจำปีไหมครับ อันนี้เก็บที่เขาเป็นร้อยพวงมาลัยครับ จำปี นะครับที่บ้านเก็บขายครับเก็บขายสองดอกหนึ่งบาทครับจะมีคนที่ <laughs> คนที่เขาร้อยพวงมาลัยครับเขามารับซื้อครับที่บ้านขายได้ทุกบาททุกอย่างนะครับอันนี้สองดอกครับสองดอกหนึ่งบาทครับเก็บขายทุกวันนะครับเก็บขายทุกวัน ครับดู นะครับนี่กำลังขุดนะครับ แล้วนี่ก็มีครับมีดอกเข็มครับดอกเข็มนี่จะเป็นสีเหลืองครับที่บ้าน ดอกเข็มครับสีเหลืองนะครับ นี่ครับนี่สวยๆครับดอกเข็มนะครับ นี่นะครับ ดอกเข็มนะครับ สีเหลืองแล้วก็ดอกไม้อะไรไม่รู้ครับตรงนี้ นี่ครับหน้าบ้านก็มี แล้วก็มีต้นอ่า ยานางครับน่าจะใช่ยานางครับแล้วก็ดอก เขาเรียกอะไรดอกกระเจียวหรือดอกอะไรไม่รู้ครับนี่ขึ้นมาแบบนี้ นี่ นี่หน้าบ้านนะหน้าบ้านปลูกทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างนะครับเนี่ยครับมีชาวบ้านมองดูด้วยนะครับ <laughs> กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย นี่ครับมีเด็กน้อยครับฮะ เด็กน้อยปั่นจักรยานเยอะแยะนู่นนะ นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนี่ก่อนอันนี้ต้นอะไรนะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ต้นอะไรไม่รู้
แมวกับง่าช้าง
แม่บอกว่างาช้างน้องสาวบอกนะเนี่ยครับ เนี่ยอยู่ศาลพระภูมินะครับศาลพระภูมิ เนี่ยครับดอก เนี่ยครับต้นอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ ครับเดี๋ยวพา เดินแวะดูครับ กับ นี่อันนี้ก็มีต้นไม้นี่คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้อย่างเดียวครับ จะเป็นต้นไม้อย่างเดียว นะครับแล้วก็มีดอกไม้แบบนี้ เป็นแบบนี้ครับออกมาแบบนี้ นะครับ นี่นะครับนี่สวยๆแบบนี้ ก็จะเป็นดอกออกมาแบบนี้เป็นดอกมาแบบนี้นี่ครับ ออกมาแล้วก็มาตรงนี้หน่อย อันนี้จะเป็นดอกครับ นี่แล้วก็มีนะตรงนี้ ตัวนี้หอมมากครับเนี่ย นี่กลิ่นหอมมากครับนี่ต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ยกลิ่นหอมมากๆอ่ะดูกันใกล้ๆครับเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน เนี่ยครับเนี่ย ดอกนี้หอมมากครับหอมมากๆครับ แล้วก็มีนี่ครับ นะครับนี่ อันนี้ดอกไม้หน้าบ้านนะครับโอ้โหดูเยอะมาก ครับเป็นพุ่มแบบนี้ครับเป็นพุ่มนะครับอันนี้คือศาลพระภูมินะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้องครับกำลัง ครับกำลังขุดเยอะ นะครับ นี่นี่ดอกไม้นี่ก็มีครับนี่ดอกนี้ก็มี ครับดอกสีขาว นะเป็นดอกสีขาวเนี่ยครับเนี่ย ต้นประมาณนี้ครับนี่มีดอกแบบนี้ด้วยเนี่ยครับที่ยังไม่บานครับก็จะเป็นนี่เหมือนดอกมะลิแต่ไม่ใช่ดอกมะลินะครับเนี่ยครับ แบบนี้พอบานออกมาแล้วเนี่ยนะกลิ่นหอมไหม ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นหอมอะไรนะธรรมดาแต่สวยงามครับ นะปลูกไว้สวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องครับกำลังขุดอยู่เป็นไงบ้าง โน่นนะ เริ่มจะได้แล้วครับหลุมเนี้ยเริ่ม เนี่ยครับกำลังครับ นี่กำลังจะเอา อ่าต้นกุหลาบครับที่เป็นเลื้อยนะครับลงก่อนนะครับ เริ่มจะมืดมาแล้วครับอันนี้อาจจะไม่สว่างนะ
แตกแล้วนะ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะลงหลุมนู้นนะ เชื่อ
โอ้ยแตก
นี่ครับเราใช้ดินกบครับ เนี่ยปลูกกุหลาบครับสามต้นสามหลุม น้ำ อาจจะมืดหน่อยครับอันนี้คือมันมืดแล้วตอน อันนี้เวลาประมาณหกโมงจะครึ่งนะครับ เนี่ยนี่เราจะครอบแล้วครอบแล้วก็ลงด้านข้าง นี่นะครับนี่กำลัง ปักอันนี้เป็นเสายึดมัน นะครับ นี่ครับอันนี้ต้นแรกนะครับต้นแรกผ่านไป นี่ครับกำลัง อันที่สองนะครับ นี่ต้นที่สอง ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลงละลงหลุมต่อไปครับ เนี่ยเดี๋ยวก็กบดินลงไปครับ เนี่ย เนี่ยครับ ต้นที่สองแล้วนะครับ นู่นนะ นี่เด็ก หน้าบ้านนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ครับอันนี้ต้นที่สามนะครับ นี่ ครับ เกี่ยว ลงไป นี่ครับเราก็จะแต่งตรงนี้ครับมันจะยากตรงนี้นิดหนึ่ง เนี่ยติดตรงนี้
จะมาทางนี้
เนี่ยครับก็จะได้ต้นกุหลาบกุหลาบเลื้อยนะครับกุหลาบเลื้อย นะครับนี่สามต้นนะครับอยู่เรียง อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน มืดแล้วตอนนี้ครับ ไปนะครับเนี่ยต้นสุดท้ายก็เนี่ยครับอันนี้กุหลาบเลื้อยจะมีสามต้นนะครับเนี่ยปลูก นะครับก็จะสวย
อันนี้มาช่วย
นะครับก็จะสวยนะครับนี่ได้เลย เนี่ยตัดแต่งวันนี้ครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาดูว่าจะทำอะไรต่อเนี่ยสำหรับวันนี้ครับปลูกดอกกุหลาบนะครับเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์ดีครับกับสามต้นกุหลาบเลื้อยนะครับดูกันใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับจะเป็นดอกแดงๆแบบนี้นะครับอาจจะไม่ชัดหน่อยนะเพราะว่าตอนกลางคืนนะ มือถืออาจจะกล้องอาจจะมัวหน่อยนะนี่นะครับ นี่ครับพอเราปลูกเสร็จเราก็จะรดน้ำครับ เนี่ย อ่ะอันนี้ก็ได้ที่แล้วรดน้ำไว้ รอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงครับ เนี่ยได้น้ำละ <laughs> สำหรับวันนี้ครับบอกแค่นี้ครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากครับ